คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ขอสรุปผลการดำเนินงาน โครงการรักษาและพัฒนาคุณภาพ ความเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เพื่อขยายผล หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย บ้านท่าโกหมู่ที่ เจ็ด ตำบลยางขาว อำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์ สภาพทั่วไป จากการสำรวจข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีครัวเรือนทั้งหมด จำนวน สองร้อยสามสิบ ครัวเรือน มีประชากร เป็นชาย สามร้อยเจ็ดสิบหก คน เป็นหญิง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน ประชากรมีรายได้เฉลี่ยตามเกณฑ์จปฐ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคนต่อปี มีเนื้อที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเก้า ไร่ อาชีพหลัก ทำนาและรับจ้าง อาชีพรอง ปลูกผักสวนครัว ทำสวนผลไม้ และปลูกข้าวโพด กระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง บ้านท่าโกหมู่ที่ เจ็ด ตำบลยางขาว สรุปได้ดังนี้
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชาถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก